รีวิวค่าพลัง Yamal อีเกไฟ Momentum Dribbling กับ Edge Crossing นะครับถ้าไปตารวม booster นี่ที่105แต่ว่าเราทำตาน106ได้นะถ้าใช้ position boost เนี่ยโอ้โห เล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในสนามนะโคตรสุดนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะจ่ายบอลดีนะแล้วก็ถ้า Yamal แน่นอนนะต้องเป็นเรื่องของความเร็วอยู่แล้วเร็วเนี่ย98นะ kicking power กับ stamina ก็ดีนะ speed ต้น balance ก็ดีนะครับในส่วนของการจบสกอร์ประมาณ80 กว่าๆก็โอเคแหละความแข็งแกร่งนะ70 70นะถือว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดถ้าเปรียบเทียบกับร่าง Big Time ที่มาก่อนหน้านี้ให้ดูนะร่าง Big Time มันจะได้เลี้ยงบอลครองบอลที่ดีกว่าพอสมควรนะแต่ว่าจ่ายบอลร่างใหม่ดีกว่าเยอะมากนะจบสกอร์พอๆกันนะส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายนะร่าง Big Time ก็จะ speed ต้น balance ดีกว่าแต่ว่าร่างใหม่ก็จะเร็วกว่าเยอะบวก5นะอึดกว่ายิงแรงกว่านะภาพรวม ผมชอบค่าพลังของร่างใหม่มากกว่าเปรียบเทียบกับค่าพลังของซาร่าให้ดูนะเพราะว่ามาตำแหน่งเดียวกัน overall เท่ากันนะซาร่าทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลดีกว่านะจ่ายบอลใกล้เคียงกันจบสกอร์บังดีกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าปั่นโค้ง Yamal นะส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายนะ Yamal ได้เรื่องของเร็วกว่าแต่ว่าอันอื่นๆก็จะแพ้ซาร่านะแต่ว่าแพ้กันเล็กๆน้อยๆนะภาพรวมแล้วผมยังรู้สึกว่าซาร่ายังดูเก่งกว่านะในเรื่องของค่าพลัง สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Yamal นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป 106 เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Yamal อัพ 106 เนี่ยต้องใช้กับโค้ช booster เข้าช่วยนะอันนี้ผมจะโค้ชที่ใช้ได้ก็จะมีฮันซี่ฟิกแหละโค้ชบาซ่าเลยหรือไม่ก็โค้ชอินซากินะครับถ้าเป็นโค้ชอินซากินะ booster มีหลายอันนะจะ boost AGI เนี่ยก็ได้นะครับหรือจะเป็น boost แบบกองหน้าไปเลย striker ก็ได้นะถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นคาเปโลนะคาเปโลเนี่ย105นะเสียดายนะคาเปโลไม่ได้เพราะว่าปัจจุบันคนก็ใช้คาเปโลกันซะส่วนใหญ่แล้วแต่คาเปโลไม่ถึงนะแล้วก็อีก booster ตัวหนึ่งนะที่เหมาะกับสาย cross specialist เลยก็คือ boost crossing boost crossing เนี่ยก็106นะนี่ผมขอกดเป็น boost crossing แล้วกันถ้าเกิดจะปรับค่าพลังให้กับตรงสายกับ crossing เลยนะผมว่าลด low body ลง1แต้มได้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มจ่ายบอลแบบนี้เพราะว่า cross specialist กับ edge crossing มันได้ทำงานร่วมกันอยู่แล้วแหละมันน่าจะได้เปิดโหม่งเยอะถ้าเกิดใครที่จะเล่น Yamal ตาม play style หน้าการ์ดเลยผมแนะนำเล่นเป็นปีกซ้ายนะถ้าเป็นปีกขวาเนี่ย การเปิดบอลเพราะว่า Yamal ถนัดเท้าซ้ายนะถนัดเท้าซ้ายนะถ้าเล่นไปปีกซ้ายเนี่ยจะได้เปิดโหม่งค่อนข้างมากกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นปีกขวาเขาจะเหมาะกับพวกตัดเข้าในแล้วปั่นแต่เสียดายมากเลยร่างเนี่ยงงนะว่าทำไมทำมาเป็น edge crossing นะถ้าเกิดเป็น momentum dribbling กับ blitz curler โหผมว่าดูเหมาะกับ Yamal มากกว่า Yamal จริงๆฤดูกาลเนี่ยผมว่าเขา blitz curler อ่ะน่าจะมันควรเป็น blitz curler นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมทำมาเป็น edge crossing กับ play style cross specialist นะครับในส่วนของ skill เขานั่งดีนะแต่ว่าถ้าเกิด skill จ่ายบอลที่ขาดไปผมว่าเขาขาด one touch pass นะ fighting ก็ยังไม่มีนะ gamesmanship ก็ถ้าเพิ่มไปก็จะดีแหละช่วยเรียกฟาวนะสำหรับ Yamal ร่างนี้ผมรู้สึกว่าด้วย play style นะครับแล้วก็ด้วย skill ผมยังไม่ค่อยชอบนะใครที่มีร่าง Big Time ร่างเก่าอ่ะก็ใช้ร่างเก่าไปเถอะนะร่างนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยประทับใจแต่ว่า overall ก็ถือว่าสูงนะอายุ 18 overall 106 แล้วอ่ะ